อากาศร้อนแบบนี้หลายคนคงไม่อยากที่จะนั่งอยู่บ้านใช่ไหมครับ แต่พอนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวก็อยากจะไปแต่ที่เย็นๆ เช่นห้างสรรพสินค้าน้ำตกหรือว่าทะเลครับ
ผู้ค้าในตลาดน้ำคลองลัดมะยมบอกว่าที่เห็นนักท่องเที่ยวหนาแน่นแบบนี้ หากเทียบกับเมื่อก่อนถือว่าบางตาลงไปมาก เพราะตลาดน้ำแห่งนี้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ แต่ปัจจุบันซบเซาด้วยภาวะเศรษฐกิจ ประกอบกับผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์โรงเรียนใกล้เปิดเทอม และช่วงนี้สภาพอากาศร้อนอบอ้าวทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินห้างสรรพสินค้าและท่องเที่ยวตามทะเลภาคใต้มากกว่าการที่จะมาเดินตลาดจะเหลือก็แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ชื่นชอบการเดินตลาดน้ำจริงๆ และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ตั้งใจมาท่องเที่ยวอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่มาจากจีน เกาหลี และโซนยุโรปประปราย ทั้งนี้ผู้ค้าในตลาดยอมรับนะครับว่า ปีนี้เป็นปีที่อากาศร้อนที่สุด ทำให้คนแห่ท่องเที่ยวน้อยลง ส่งผลกระทบต่อการจับจ่ายที่ยากขึ้น รายได้เรือนำเที่ยวลดลงมากกว่าครึ่ง
คือบางทีนั่งเป็นชั่วโมงนี่ไม่ได้ขายเลยนะ อย่างถ้าเมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมายังได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่ช่วงเนี้ยถ้ามาแบบมากับชุดหนึ่งแล้วก็จะหายไปเลย คือห่างแบบเป็นชั่วโมงอะไม่ได้ขายสักบาทน่ะ น่าน่าจะด้วยอ่ะ เพราะถ้าอย่างเป็นคนไทยโดยเฉพาะเขาก็หนีเข้าห้างหมดใช่ไหมถ้าช่วงเนี้ย นอกจากต่างชาติที่เขาชอบแบบเออมานั่งเรือเล่นไปตามสวนไปอะไรเงี้ย
ก็เพราะปีนี้มันร้อนมากอ่ะ ปีนี้ร้อนร้อนมาก ไม่ไม่ถึงขนาดนี้อ่ะปีนี้ร้อนร้อนมากเลย เนี่ยดูคนก็ไม่เคยมี นักท่องเที่ยวมันน้อย ธรรมดายังได้สามรอบสี่รอบเดี๋ยวนี้เหลือคนละเที่ยวสองเที่ยวอะไร ทุกทุกประเทศ ทุกจีนพวกอะไรก็ทุกประเทศอะ มากัน ก่อนเยอะโอ้โหขนาดเรือตั้งสี่ห้าสิบลำก่อนเดี๋ยวนี้มัน ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมันน้อย